สวัสดีค่ะ วันนี้อิงมาให้เทคนิคในการหาจุดเข้าเทรดหน้า buy อย่างง่ายนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำสูงมากเลยค่ะ อันนี้อิงใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ให้ลูกศิษย์ในคอร์สด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการหาอย่างง่ายกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปดูใน time frame ใหญ่ๆนะคะ ตั้งแต่ H1 H4 Day Week หรือว่า Month ก็ได้นะคะ หาแท่งเทียนที่มันเป็นแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะดูใหญ่กว่าแท่งอื่นๆนะคะ เนี่ยที่เราเห็นชัดๆ อย่างเช่น 3 แท่งนี้นะคะ แท่งเขียว แท่งเขียว แล้วก็แท่งเขียวนะคะ วิธีก็คือถ้าเป็นแท่งเขียวติดกันแบบนี้นะคะ ให้เราดูที่ไส้เลยค่ะ แล้วเราก็ตีโซนไส้ของเขาข้างบนข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็นโซนเข้าเทรดค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นโซนเข้าเทรดนะคะ ถ้าน้องลงมาถึงนะคะ ในตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถเข้าเทรด buy ได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้ง SL ไว้ใต้โซนนี้ประมาณ 100-200 จุดแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้โซนแบบนี้ค่ะ เขาเรียกกันว่า hidden base นะคะ ชื่อของเขาเนาะ แต่วิธีดูก็คือดูแบบนี้ค่ะ เราก็จะตีโซนได้แล้วเป็นโซนเข้าเทรด buy นะคะ ซึ่งตอนค่ำนี้นะคะ อิงก็ตีโซนนี้ให้ในคอร์สด้วยนะคะ แล้วก็ทำกำไรกันได้นะคะ เป็นโซนที่เด้งอย่างน้อยก็ 300 จุด 500 จุดนะคะ ถ้าน้องทองจะกลับตัวนะคะ สามารถกลับตัวตามโซนพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ขึ้นไปสูงๆเลยถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าน้องทะลุตรงนี้มาได้ มีอีกโซนหนึ่งสำหรับโซน buy นะคะ ให้เราดูแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะเห็นแท่งจิ๋วๆติดกับเขาแบบนี้นะคะ ให้เราตีเส้นเลยค่ะ ตีเส้นตั้งแต่ไส้ข้างบนนะคะ จนถึงไส้ข้างล่างของน้องจิ๋วนะคะ ที่อยู่ก่อนถึงแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครอยากจะได้แบบความปลอดภัยได้ราคาที่ดีๆ ก็ตีโซนข้างล่างเอาเป็นไส้ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวอิงเนี่ยอิงจะเอาตั้งแต่ไส้ข้างบนเลย น้องเทลงมาปึ้งแล้วน้องก็สามารถดีดได้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะ น้องก็ลงมาเข้ามาในโซนนี้แล้วน้องก็ดีดกลับขึ้นไปแบบนี้ โอ้โห อันนี้กลับขึ้นไปเยอะมากเกือบ1,000 จุดเลยนะคะ ก็ถ้าเป็น H1 นะคะ 300 จุด 500 จุด 800 จุด 1,000 จุดเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าน้องทะลุโซนนี้มาล่ะทำยังไงต่อ โซนนี้ทะลุลงมาเราก็มาดูโซนข้างล่างนะคะ ก็มีแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นด้วย แล้วก็มีแท่งจิ๋วอยู่ติดกับเขาตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าน้องทะลุลงมาเราก็มา buy ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเข้ามาในโซนเนี่ยอิงอยากจะให้พวกเรานะคะ ศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการดู PA นะคะ หรือว่าการดูแท่งเทียนกลับตัวนะคะ อันนั้นก็จะยิ่งทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นนะคะว่าน้องจะดีดกลับจริงๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเทรดแบบปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ได้กำไรมากขึ้นด้วย เข้าปุ๊บฟ้าปั๊บนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ สำเร็จสำเร็จนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันมานะคะ อิงจะได้ทำคลิปแบบนี้ให้พวกเราเยอะๆเลยค่ะ